สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาเจอน้าหลานนะคะสองคน เจอกันกับ
เหมยค่ะแล้วก็นักปิน
น้องเหมย และก็น้าปิ่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าเวียดนามกันค่ะ
เครื่องเรามีอะไรบ้าง
นี่เลย เครื่องเราก็จะมีปูอัดค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ ต้นหอมซอย แล้วก็มอสซาเรลล่าชีส หมูสับ แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็มีมายองเนส แป้งยวน ซอสมะเขือเทศ
กับซอสพริก
ซอสพริก
ค่ะ
ซอสพริก
วันนี้เราจะใช้แบบไม่ได้สูตรย่างนะคะ จะเป็นสูตรตั้งกระทะค่ะ เพื่อความที่แบบรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวไปชมขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ
แป้งยวนแกะยากมากเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่แป้งยวนเข้าไปเลยก่อนนะคะ ในกระทะ ใส่ลงไปเลยเหรอคะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
แป้งยวนก็จะแบบยับยับนะ ยับยับเลยอะแล้วก็จะค่อยๆขยายขึ้น
เดี๋ยวเราต้องแบบหรี่ไฟแบบให้เบาสุดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ก่อน
มันจะไหม้ มันบางมากเลยไหม้
ใช่ อันนี้ปึ๊บแล้วก็
ไป ก็จะตอกไข่ลงไปเลยค่ะ
ตอกไข่ลงเลย นะคะ วันนี้เราใช้แป้งขนาดเล็กนะคะ มาน้าตอก มาค่ะ ฟึบ โอ้ย
มันเกยขึ้นมา
วางไว้ขอบๆก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้าเขี่ย
เกลี่ยให้ไข่มันทั่วๆแป้งยวนจะได้มีไข่ทุกที่ มันออกมาจากแป้งยวนอ่ะ
ใช่ วันนี้แป้งมัน แผ่นเล็ก
จากแป้งมันจะเป็นที่รองมันแป้งมันกลายเป็นส่วนผสมไปแล้ว
ใส่ต้นหอมค่ะ
ใส่ต้นหอมซอย
นิดหน่อย
ต่อไปก็ใส่ต้นหอมซอยนิดหน่อย นิดนึงค่ะ
ฟึบ
ส่วนให้มันทั่วๆประมาณนี้นะคะ
โอเค
นี่ก็
ต่อไปแล้วก็พอไข่เริ่มสุกเราก็จะใส่ไส้
ใส่ไส้ไปเลยปูอัด
ใส่เลยค่ะ
ชอบปูอัดมากเลยอ่ะเราใส่เยอะๆเลย
อ่าฮะ
มันนี่
โอ้ไส้ล้นมากเลย
ต่อไปก็ไส้กรอก ไส้กรอกก็ แล้วก็ต่อไปก็ใส่หมูสับนะคะ
นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยค่ะพอ โอเค ต่อไป
ใส่ชีสไปเลยค่ะ
ชีส อันนี้ของน้านะก็จะใส่ชีส
แต่หนูไม่ค่อยชอบชีสสักเท่าไหร่จะใส่นิดนึง
อันนี้ของใครก่อน
อันนี้ของน้าของก็ได้
ของน้าพอแล้ว และต่อไปก็จะเป็น
ซอส
ซอสทั้งสองอย่าง
ใส่ทั้งสองซอสเลย
ใช่มันถึงจะอร่อย อันนี้เราเพื่อความสะดวกสบายก็แบบเป็นซองเลยนะคะ
มันจะได้โรยง่าย
ใช่
ไม่ถึงยากมันเหนียวไข่อะไข่ เป็นวัตถุดิบแรกที่เราใส่ไปแล้วมันก็เหนียวเลย ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ ไส้ล้นมากเลยค่ะ
ใช่
ไส้ล้นมากเลย
ต่อไปก็มายองเนสนะคะ
มายองเนส
ขออนุญาตกัดตูดนะคะ โอเค ต่อไปเราก็จะ
น่ากินมาก น่ากินมากเลย
พับ โอ้ย
รับเลย
นี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะ
ใส่มา
โอ้
แน่นมาก
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งไส้
ใส่ในจาน
อุ๊ย เดี๋ยวค่ะ พับไม่ได้ไส้มันแน่น กรอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมกรอบมาก ยั่วมากเลย
มันออกแนวเหมือนโบริโต้อะ ยำ
โอ้ยแป้งกรอบมากเลย ไป นี่นะคะเสร็จละหนึ่งชิ้นง่ายไหมคะ
ง่าย
โอเคต่อไปค่ะ
ต่อไปก็จะใส่แป้งยวนก่อนแล้วก็ใส่ไข่ไก่แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆใส่ซอส อันนี้จะเป็นของเหมือนก็จะใส่ชีสแค่นิดเดียวพอ เพราะเหมือนไม่ค่อยชอบชีสอ่ะ
นี่ค่ะ หนึ่งสองสามทำเกิด
โอเค
หลานเคลียร์ค่ะ
เดี๋ยว
เคลียร์ไข่ โอเค มันกระจายทั่วๆนะคะ ช่วยกันค่ะ พอไข่เริ่มสุกก็ใส่
ก็ใส่ ต้นหอมซอยนะ
ค่ะ
ก็ใส่ วัตถุดิบต่างๆ เลย
ว้าว น่าทานมาก
นิดนึง
ว้าว
ก็ใส่ไส้กรอก วางไปเลย
วางไปเลยแน่นๆ
ต่อไปก็ใส่หมูสับค่ะ
หมูสับ โอเค
ก็ใส่ชีสค่ะ นี่
ชีส ต่อไปก็ซอสเลยจ้า
อีกทีนึง
ซอสเลยค่ะ
ก็ใส่ซอส
เดี๋ยวนะแกะให้
พริก ให้เหนียว เหนียวไข่
<laughs> ให้น้าใส่เลยนะ
เอาไม่เลยเอาซอสพริก
ฮะ อ่ะหนูจะเอาซอสอะไร
เอาซอสพริกอันนี้ดีกว่า
โอเค
ให้มันเหมือนซอสพริกที่แบบจิ้ม
ใส่มายองเนสอ่ะหลานใส่มายองเนสด้วย
เดี๋ยวค่อย
บีบลงเดี๋ยวนะแกะซอสให้โอเค นี่สวยงามเห็นไหม ล้างเลยค่ะ เอาซอสมะเขือไหม
ซอสมะเขือเอาด้วยค่ะ
น้าแกะให้ อะค่ะ
โรยไปเลย
น่าทานมากค่ะ ดูค่ะทุกท่าน นี่น่าทานไหมคะ ต่อไปพับ
พับเลย
หลานพับเลยค่ะ พับขึ้น ได้ไหม
ครึ่งเลยฮ่าฮ่าฮ่าแป้งค่ะ
อุ้ย แป้งแตกเลย
แป้งแตก
แป้งกรอบ
กรอบเกิน ต้องแกะออก กรอบ
กรอบมากค่ะ
พับไม่ได้เลย เดี๋ยว มีเสียงหมาด้วย
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ
ของน้าปิ่นไส้เยอะกว่า
เดี๋ยวเราก็จะทำแค่2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะสำหรับคลิปนี้น้องเหมยกับน้องปิ่นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย